สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ ช่องนี้แล้วแต่หน้าไพ่เลยวันนี้นะคะ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ คลิปนี้ดึงดูดพลังงานของพวกคุณที่ได้เข้ามาเจอกันนะคะ เชื่อว่ามันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างแหละที่ทำให้คุณต้องได้มาเจอคลิปนี้เนาะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะพลังงานของคุณวันนี้ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองได้ผ่านอะไรมาเยอะกับชีวิตมากๆ คุณรู้สึกนิ่งกับมัน ความอุป เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปสรรค ประสบการณ์ที่ผ่านมามัน มันเป็นบทเรียนให้คุณรู้สึกว่าต่อให้มันจะหนักหน่วงแค่ไหน วันนี้คุณพยายามมากที่อยากจะเอาตัวเองออกจากปัญหาความเจ็บปวดเหล่านั้นใครก็ตามที่คิดหักหลังคุณ ใครก็ตามที่คิดไม่ซื่อกับคุณ คุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณเลือกที่จะกลับมารักตัวเอง เลือกที่จะปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณออกจากจุดจุดนั้นเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณรู้สึกชินชากับพวกคนพวกนี้มากๆ คุณมองว่าตัวคุณเองรู้สึกว่าใจดี ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ให้กับคนรอบข้าง คุณมีแต่สิ่งดีๆให้กับเขา แต่สิ่งที่คุณได้ตอบกลับมาคือการถูกหักหลังหรือการคิดไม่ดีกับคุณ ทำให้คุณต้องเสียความรู้สึก ทำให้คุณเจ็บปวด คุณรู้สึกว่าคุณชินชากับพวกนี้มาก ตัวคุณเองต้องการเป็นอิสระเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่อยากจะทำอะไรเพื่อใครอีกแล้วคุณรู้สึกว่าความรักทั้งหมดที่คุณมี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณให้กับคนมาเยอะ ช่วยเหลือคนมาเยอะ คุณ คุณมั่นใจว่าคุณคิดดีและทำแต่สิ่งที่ดี แต่ทำไมคนพวกนี้ไม่ ไม่เคยคิดที่จะจริงจัง จริงใจกับคุณวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รู้สึกเฉย รู้สึกไม่อยากจะทำอะไรให้กับใคร คุณเก็บความรักนี้ให้กับตัวคุณเอง พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตของคุณ จบกับทุกปัญหาทุกสิ่งอย่าง มีความหวังกับตัวเอง ใครก็ตามที่คิดอะไรไม่ดีกับคุณตอนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สนใจคุณจะไม่หันกลับมามองอะไรที่มันทำให้จิตใจของคุณมันขุ่นมัวอีกต่อไป คุณมองว่าคุณทำดีที่สุดแล้วสิ่งที่ผ่านมา ในเมื่อคนกลุ่มนี้พวกนี้มองไม่เห็น มองไม่เห็นความดีของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่แคร์ละ คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และมองอนาคตไปข้างหน้าของคุณดีกว่าที่จะกลับมาสนใจพวกที่ ไม่ได้ มีพลังงานดีๆให้กับคุณเลย ทำดีไปก็ดูเหมือนไร้ประโยชน์ คุณรู้สึกว่ามันเสียเวลา เรื่องพวกนี้มันจะจบไปจากชีวิตคุณนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่คุณเจ็บกังวลใจ เรื่องที่คุณรู้สึกว่า คุณเสียความรู้สึกทุกอย่างมันจะจบไปแล้วนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัวคุณเองเลือกที่จะเยียวยาความรู้สึกตัวเอง มีพลัง ให้กับเขาเรียกว่านะปลอบใจตัวเองเยียวยาตัวเอง สิ่งใดก็ตามที่จิตใจของคุณขุ่นมัวตอนนี้คุณไม่สนใจแล้วค่ะ คุณมาแคร์ความรู้สึกตัวเองและมองอนาคตไปข้างหน้าดีกว่า ดูซิคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ แนวทางชีวิตของพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่าพวกคุณชินชากับพวกนี้มากเลยอะ คือคุณทำดีที่สุดแล้ว จริงๆค่ะ คนที่ผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ พวกคุณเจออะไรมาเยอะมากจริงๆ วันนี้พวกคุณรู้สึกว่าคุณได้เรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณไม่ต้องการให้ใครล้ำเส้นคุณต่อไปนี้ ไม่เขาเรียกว่าคุณมีกำแพงที่สูงมาก ไม่ต้องการให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณอีกต่อไป เพราะว่าคุณได้เจออะไรมาเยอะละชีวิตของคุณทำดีมาก็เยอะละ ดีที่สุดละ มันถึงช่วงจังหวะเวลาของคุณละค่ะ คุณจะหาความสุขความสบายใจสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณเท่านั้น แต่คุณก็เข้าใจนะ คุณก็พยายามที่จะเข้าใจคนพวกนี้ว่า เออ พยายามเข้าใจอะค่ะ เพราะตัวคุณเองรู้สึกว่า คนพวกเนี้ย สร้างปัญหามีแต่มีแต่ปัญหาให้กับคุณ ทำให้คุณต้องกังวลใจ ทำให้คุณต้องเครียด คุณ คุณพยายามที่จะเข้าใจค่ะ สำหรับพลังงานหน้าไพ่ เนี่ย คุณก็เหมือนกับใช้ชีวิตคุณไปเรื่อยๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หาสิ่งดีๆ สิ่งที่พวกคุณมี passion สิ่งที่ทำแล้วชีวิตของพวกคุณ เจริญก้าวหน้า การงาน คุณมีรักดีๆให้กับคนรอบข้างอยู่แล้ว คุณยังมองว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดี การเป็นผู้ให้มันก็ยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่ คุณไม่ได้มองโลกในแง่ร้าย แต่คุณรู้สึกว่าใครก็ตามที่เป็นปัญหา ที่คิดไม่ดีกับคุณ ที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วสร้างปัญหา คุณรู้สึกว่า อ๋อ คุณ คุณเสียเวลามาเยอะแล้ว แต่คุณก็เลือกที่จะใช้ชีวิตของคุณ พยายามที่จะทำในสิ่งที่คุณรัก อยู่กับอะไรในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุข เป็นพลังงานที่รู้สึกว่า มี passion กับตัวเอง ไม่ไม่อยู่ในจุดที่มันน่า น่ารำคาญใจอีกแล้ว ใครก็ตามที่คิดจะมาอะไรคุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่แคร์ไม่สนใจแล้วค่ะ พลังงานของคุณไปข้างหน้า หาความสุขแล้วค่ะ เห็นถึงความสุขความสำเร็จในชีวิต ความสุขอันยิ่งใหญ่ คุณขอทำ สิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัวของคุณ คนรอบข้างของคุณ คนที่คุณรักดีกว่า คุณขออยู่ในจุดที่คุณสบายใจ และมอบความรักทั้งหมดที่มีให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัว หรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยแล้ว คุณมีความสุข คนคนนั้นเติมเต็มคุณได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องการความ เจ็บปวด คุณได้ผ่านมันมาหมดแล้ววันนี้มันถึงจังหวะเวลาที่คุณจะมีความสุข มีความสำเร็จกับหน้าที่การงาน การงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆ และเชื่อได้เลยว่าถ้าความรักเข้ามา คุณจะได้เจอความรักที่มันเป็นความสุขความจริงใจ สามารถใช้ชีวิตเป็นครอบครัวด้วยกันได้ พลังงานของคุณนะคะ คุณได้หลุดพ้นแล้วค่ะ จากวิบากกรรมทั้งหมด พวกเจ้ากรรมนายเวร พวกสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รายล้อมคุณ ตอนนี้ได้หลุดพ้นไปจากคุณแล้วค่ะ เนี่ย เพราะว่าพลังงานของคุณ คุณรู้สึกว่าตัวของคุณปกป้องตัวคุณเอง คุณเยียวยาใจตัวคุณเอง คุณรักษา ความรู้สึก จิตใจของคุณ การดำเนินชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้ปกปักรักษาคุณค่ะ บอกได้เลยว่าใครก็ตาม ที่เป็นปัญหา เป็นเจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นออกจากคุณแล้วนะคะ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะ ยังไงก็ยินดีกับพวกคุณมาก กว่าจะมีวันนี้ได้พวกคุณผ่านอุปสรรค ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความเครียด อะไรก็ตามที่มันขุ่นมัวในใจของคุณทุกอย่าง มันจะมีทางออก อะไรที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ อะไรที่คุณไม่เห็นคุณจะได้เห็น วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลได้หลุดไปจากคุณแล้ว ด้วยตัวคุณเองนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดทางโอกาสดีๆให้กับคุณแล้วด้วย Wheel of Fortune ออกมา Judgment ออกมา โชคชะตาท่านเข้าข้างคุณแล้วค่ะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม กด กด เอ่อ เป็นกำลังใจค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ